ตัดแล้วเหลือแต่เอาขึ้น เคสแบบนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียว เพราะหนึ่งปีเขาเป็นทีหนึ่ง <laughs> สเปรย์ไม่ต้อง เนาะ พูดเองเออเองเนี่ย เอาปะไม่ต้องนะเออ นี่มันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่ตัวเองหรอกนะ
<laughs> เกาหูมาทำซ่า
เองเกรงแค้นเขาทำไมอะเพื่อนอะ นี่เห็นเปล่า ง่าย โอ้โห เก่งมาก เยอะขนาดนี้ คนอื่นงัดไม่ได้หรอก เห็นแล้วก็ต้องพี่งัดคนเดียวนี่แหละลูก ตอนแรกกูก็นึกว่าไม่เยอะ
อืม ออกมาเป็นดวงอะ
อืม
เดี๋ยวพี่ไปดูกัน
ครั้งนี้ไม่ได้เป็นนะ แต่ตัดให้เดี๋ยวแบบแต่งทรงให้นิดนึง
เลือดออกแม่
นิดนึง นี่เห็นไหมมันเป็นหนังที่แบบว่าฝังอยู่
แม่เลือด
ช่างแม่มัน มือมีแค่สองมือ อีกมือหนึ่ง ไม่มี โอ้สัตว์ อ้าว เรียบร้อย ถ้าไม่มีเลือดนี่มันไม่ถึงล้านนะ ตกลงแล้วถึงแล้วเนี่ย เสร็จจับ ออกได้แบบนี้ อีกปีหนึ่งค่อยมาหาพี่ใหม่ อ่ะ พอ